ตั้งแต่เปิดตัวรักก็ขยันสาดความหวานไม่มีพักเลยจ้าสำหรับคู่ของนักแสดง พิธีกรสาวโอภัคจีรา และแฟนหนุ่มรุ่นน้องทนายเบียร์สรณัฐล่าสุดทั้งสองควงคู่กันมาออกอีเวนต์พร้อมชัดข่าวลือ เตรียมจะแต่งงานกันในปลายปีนี้จริงเหรอ เบียร์ เริ่มพยายามลองใช้ชีวิตด้วยกันมาสักพักหนึ่งแล้ว หมายถึงก็ไปไหนมาไหนด้วยกันผมก็ได้มีเวลาคือผมว่าเราคบกันด้วยอายุที่ค่อนข้างเยอะ แล้วเราก็ไม่มีใครอยากที่จะมีความผิดพลาดก็เลยพยายามทดลองใช้ชีวิตก็คิดว่าคงจะลองใช้ชีวิตอีกสักพักหนึ่งนิดหนึ่งให้เรียนรู้กันมากที่สุดแล้ว ก็คงไม่นานถามว่าหลงรักอะไรเขาสำหรับผมเขาเป็นคนมีประสบการณ์ในชีวิตเยอะ ทั้งความลำบากในชีวิตทั้งความประสบความสำเร็จในชีวิตผมว่ามันเป็นสิ่งสำคัญที่จะทำให้การใช้ชีวิตคู่ มันเดินไปด้วยกันได้ ปลายปีนี้น่าจะยังไม่ทัน แต่ปีหน้าไม่แน่ วัยนี้ไม่ต้องมั่นกันแล้วนะแต่งก็แต่งเลย ด้านโอบอกว่าเขาก็เคยพูดแต่ว่าก็ถามกับเพื่อนโออะไรอย่างนี้ โอให้โอกาส ห้าสิบ ไม่ต้องมีแต่ง แต่เพื่อนแซวว่าอยากมีงานอะไรอย่างนี้ แต่ว่าปีหน้าโอ สี่สิบเก้า เขาก็เลยบอกว่าปีหน้าไม่แน่ พอเรามีลูกแล้ว เอาจริงๆ โอรู้สึกว่าพอมีเบียร์มันก็เหมือนเติมเต็ม เขาไม่ได้มาง้องแง้งเอาเวลาอะไรจากเรา เพราะเรามีภาระหน้าที่มันก็เลยเหมือนว่าคบกันแบบผู้ใหญ่ ถึงเวลาจูนเข้าหากันได้มันก็ง่ายมากกว่าเขาไม่ได้มาแบบเฮ้ย เธอต้องไม่อย่างนี้อย่างนี้ คือเรามา full option แล้วไงเรามีลูกมาแล้ว เคยแต่งงานมาแล้ว เรามา full option เราก็ถามเขาเมื่อเขาโอเคกับเราในสถานภาพแบบนี้ มันก็เลยไม่มีการทะเลาะกันในเรื่องเวลา หลายคนแซววาสนาโอภัคจีราเจ้าตัวบอกอาจจะดวงเรายังประหลาดเลยว่า คือฉันมาเจอเธอได้ยังไงเราชอบพูดกันว่า เรามาเจอกันได้ยังไงแล้วมันเป็นไปได้ยังไงที่เรามาพบกันทุกวันนี้ เรายังพูดกันอยู่เลยว่ามันเหมือนเราคนละเส้นทาง และเราก็อย่างที่บอกว่าเคยแต่งงานมาแล้วมีลูกเราก็ไม่ได้คิดอะไรเรื่องที่จะมีชีวิตคู่ใหม่เลยพอมันมีก็ชื่นใจ มันก็เติมเต็มหมายถึงว่าเราก็รู้สึกว่าเราโชคดี